AGM-183A ARRW หรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่า Air Launched Rapid Response Weapon เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์หลักคือเพื่อสร้างอาวุธที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำและเจาะผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่หลายประเทศกำลังพัฒนาอยู่ ขีปนาวุธชนิดนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วมากกว่า Mach 5 หรือเร็วกว่าเสียงถึง 5 เท่าขณะที่การทดสอบบางครั้งมีการคาดการณ์ว่ามันอาจเร่งความเร็วได้สูงถึง Mach 8 ความเร็วระดับนี้ทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้นจากระบบป้องกันแบบดั้งเดิม AGM-183A เป็นขีปนาวุธแบบยิงจากอากาศซึ่งหมายความว่ามันถูกติดตั้งและปล่อยจากเครื่องบิน เช่นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 Stratofortress การใช้แพลตฟอร์มทางอากาศทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและเลือกเป้าหมายได้อย่างยืดหยุ่น ต่างจากขีปนาวุธภาคพื้นดินที่มีข้อจำกัดเรื่องตำแหน่งการยิง จุดเด่นอีกอย่างคือการใช้ Hypersonic Glide Vehicle HGV หลังจากถูกปล่อยออกจากเครื่องบิน ขีปนาวุธจะถูกขับดันด้วยจรวดขึ้นสู่ความสูงระดับหนึ่ง จากนั้นหัวร่อนจะปลดตัวออกและเคลื่อนที่เข้าสู่เป้าหมายด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิก พร้อมความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางการบินเพื่อหลบหลีกการป้องกัน การพัฒนาขีปนาวุธนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย สหรัฐอเมริกาประสบปัญหาหลายครั้งในระหว่างการทดสอบ บางครั้งระบบขับดันหรือกลไกการแยกตัวไม่ทำงานตามที่คาดหวัง อย่างไรก็ตามโครงการยังคงได้รับการผลักดันเนื่องจากเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกถือเป็นกุญแจสำคัญขององค์การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคต ทางด้านเทคนิควัสดุที่ใช้สร้าง AGM-183A ต้องทนต่ออุณหภูมิสูงมากระหว่างการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิก ผิวของขีปนาวุธอาจร้อนจนถึงหลายพันองศาเซลเซียส วัสดุคอมโพสิตที่ทันสมัยจึงถูกเลือกใช้เพื่อรักษาความแข็งแรงและลดน้ำหนักในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งหัวใจสำคัญคือระบบนำวิถี ขีปนาวุธชนิดนี้ใช้การผสมผสานของ GPS Inertial Guide และระบบคำนวณขั้นสูงเพื่อรักษาความแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่อาจมีการรบกวนสัญญาณ ระบบควบคุมการบินได้รับการออกแบบให้สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทิศทาง ในด้านยุทธศาสตร์ AGM-183A ARRW ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรับมือกับความก้าวหน้าของจีนและรัสเซียที่ต่างก็มีโครงการขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของตนเอง ตัวอย่างเช่นจีนมี DF-17 และรัสเซียมีอวังกาศและคินเจ้าการแข่งขันด้านนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงในยุคปัจจุบัน แม้จะยังไม่เข้าสู่การใช้งานจริง แต่โครงการ AGM-183A ARRW ได้สร้างความสนใจอย่างกว้างขวาง เพราะถ้ามันประสบความสำเร็จจะทำให้สหรัฐอเมริกามีศักยภาพในการโจมตีที่รวดเร็วและยากต่อการป้องกันอย่างมาก ขณะเดียวกันก็จะส่งผลต่อการปรับยุทธศาสตร์ทางทหารทั่วโลก นอกจากนี้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกยังมีผลต่อการวางระบบป้องกันภัยทางอากาศ ประเทศต่างๆ ต้องเร่งลงทุนและพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับและรับมือกับความเร็วระดับนี้ได้ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดช่องว่างด้านความมั่นคง สำหรับอนาคตขีปนาวุธ AGM-183A ไม่ได้ถูกมองเพียงแค่อาวุธแต่ยังเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม การวิจัยด้านวัสดุศาสตร์ การออกแบบอากาศพลศาสตร์ และระบบควบคุมขั้นสูงที่พัฒนาในโครงการนี้ อาจถูกนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ด้วยเช่นการขนส่งความเร็วสูงในอนาคต สรุปแล้ว AGM-183A ARRW เป็นหนึ่งในโครงการที่น่าจับตามองที่สุดในโลกการทหารปัจจุบัน มันไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความพยายามของสหรัฐอเมริกา ในการรักษาความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การแข่งขันระดับโลกในยุคที่ความเร็วและความแม่นยำ คือกุญแจสำคัญขององค์การป้องกันและการโจมตี